สวัสดีครับพบกับผมช่องหนุ่ม 7K นะฮะวันนี้ผมก็มาหาน้องแดงนะพอดี
ครับผม
น้องแดงจะพาน้อง
หาพ่อครับ
มาหาพ่อนะฮะ
ใช่ครับก็เห็นพ่อเขานะครับจากคลิปที่แล้วครับเขาบอกว่าอีกวันสองวันจะมารับน้องที่ ป่าที่นี่นะครับตรงกระต๊อบด้านล่างนู่นนะครับพี่ๆครับแต่ตอนนี้เราอยู่ด้านบนกันข้างล่างนู่นนะจะมีกระต๊อบ
ใช่
ก็วันนี้พี่หนุ่มก็พาผมมานะพี่
ใช่ใช่วันนี้จังหวะดีมาหาน้องคนป่าพอดีก็เลยพาน้องคนป่าไปหาพ่อเลยฮะ
ก็ ใช่ครับ ครับ ครับผมพี่หนุ่มก็มาไกลเลยนะพาผมมาหาพ่อของน้องครับไม่รู้ว่าพ่อเขาจะมาหรือเปล่านะเห็นนัดผมไว้ในช่วงเวลานี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคน
สวัสดีครับ ไปกันเลยครับ ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะตามน้องเข้าไปเลยนะเพราะน้องมันน่าจะรู้
ครับ ครับ ครับผม
น้องมันชินกันสถานที่ตรงนี้
งูเลยครับผมน้องคนป่านะครับเนินนำพี่หนุ่มไปแล้วนะครับ
ไปเรา
นี่ก็
ตามไปเลย
พี่หนุ่มเนี่ยมาแต่ไกลเลยนะเพื่อพาผมมาเนี่ย
วันนี้เราก็จะไปดู ว่าน้องคนป่ามันอยู่ยังไงนะฮะ
ครับผมเป็นไงพี่บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีนะข้างในนี้บรรยากาศสวยงามมากเลย
อันนี้พี่ก็มาเจอครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่วันนี้มาครั้งแรก
นู่นครับพี่เรานัดกับพ่อเขาไว้ตรงนู่นนะกระต๊อบ
อ๋อตรงนี้นะ ดูครับบรรยากาศแถวนี้น่าอยู่มากเลยนะบรรยากาศสวยงามมาก เป็นน้ำตกเลยนะท่านผู้ชมน้ำตกสวยเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นของเก่าของเขานะครับผมนี่นะ ของน้องคนป่านะ โอ้รอผมด้วยพี่
ครับท่านผู้ชมสวยสวยงามครับ น้องไปนะน้องชำนาญทางมากเลยครับ ผมว่า น้องจะคุ้นเคยกับสถานที่ตรงนี้มากเลยนะ แสดงว่าน้องมันคุ้นชินกับสถานที่อย่างนี้นะ
ครับผม
น้องเดินไวมาก
ก็เมื่อก่อนผมให้น้องอยู่ที่เนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกก็อยู่ตรงนู่นตรงถ้ำแล้วผมเอามาผมปลูกกระต๊อบไว้ให้น้องอยู่
อ๋อ อ๋อตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อ
โอ้สภาพทรุดโทรมมาก
<laughs> อ๋อเราจะมารอพ่อน้องมันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เดี๋ยวเราต้องรอกันตรงนี้แหละเดี๋ยวนั่งรอข้างนอกกันก็ได้ตรงนี้กระต๊อบพังยับเยินหมดแล้วนะครับ
อืม
พี่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีหลังคา
ทำไมอ่ะ
โดนขโมย
ใช่อ่ะ
ใช่พี่
<laughs>
เก็บไว้คนยังมาเอานะไม่ว่าเต็นท์เนี่ยข้างในเนี่ยโดนหมดเลยนะครับ
เออ
มันนั่นแหละ
แต่ เจอในนี่
ใช่พี่
บรรยากาศข้างนอกสวยงามเลยนะ
สวยไหมพี่
สวยสวยนะดูน้ำตกข้างนอกสวยงามจัด น้องมันก็น่าจะคิดถึงบ้านแล้วนะ
ไม่ได้พามานานแล้วผมพาไปอยู่บ้านไง
อ่า น่าจะคิดถึงบ้านแล้วแหละ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมารอพ่อน้องเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ท่านผู้ชมชื่นชมภาพบรรยากาศกันเลยนะฮะบรรยากาศธรรมชาติแถวนี้ สวยงามมากเลยครับ
เป็นไงพี่ระหว่างทางที่เราเดินมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่นะไกลเหมือนกันแหละ
ไกลเหมือนกันนะนี่ครับพี่เรา มาจากทางนู่นนะแต่ว่าเราอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เลยเดินลงมาข้างล่างด้วยเพราะว่าแถวนี้สวยไงพี่
ใช่ใช่ ใช่เราจะดู ได้บรรยากาศสวยงามเลยน้ำตก โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะรอพ่อน้องมันอยู่แถวนี้ก่อนนะอีกสักพักพ่อน้องก็คงจะมาแล้วฮะ
ครับผม
ก็นั่งรอพ่อเขาอยู่
ใช่ครับโหรอนานเหมือนกันแล้วนะ
เออ
รอนานอยู่ อย่างว่าแหละพ่อเขาแบบที่จากพม่ามาพี่
อ๋อข้ามฝั่ง
ไล่ไล่อยู่พม่าอยู่ไกลมา
เดินจากฝั่งพม่าครับฝั่งนี้นะ
ใช่พี่ต้องมาหาลูก
ไกลอยู่นะ
ใช่ครับรอบที่แล้วพ่อเขาก็มาส่งแล้วไง
อ๋อมาส่ง
มาส่งนี้แล้วผมก็มารับเขา
ครับ
แต่ทีเนี้ย พ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวอีก2 วันมาดูลูกอีกทีนึง
อันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ต้องมาเที่ยวบ่อยๆ
น้องก็ฟังไม่ออกไงพูดภาษาไทยแต่ว่าก็พอฟังออกแล้วผมก็เห็นน้องไปแล้วครับ น้องก็พูดได้
นี่ก็พูดได้บ้างแล้ว
แค่นี้อ่ะ พูดได้แก่ ได้นิดหน่อยแล้ว ต้องรอต่อไปพี่ น้องมา
รอชมบรรยากาศไปก่อนนะ แต่ว่าบรรยากาศนี้รอได้ทั้งวันเลย บรรยากาศสวยงามมาก
ใช่น้ำมาแล้วไงตอนแรกนี่โอ้โหแห้งหมดเลย
รอตรงนี้นะ
ใช่แห้งหมดตอนนี้2-3 วันที่แล้วฝนตก ตอนนี้ลงมา มาเยอะ
นี่น้ำมันก็ไหลจากบนภูเขาแล้วนะ
ใช่พี่
มาจากไม่ได้มาจากน้ำตรงนี้นะคือน้ำจากภูเขาล้วนๆเลยฮะ
ใช่
เนี่ยครับน้ำตกธรรมชาติของแท้
ไอ
นี่ครับผมก็นั่งรอกับน้องได้สักพักหนึ่งนะ
โอ้โหเกือบชั่วโมงแล้วตอนนี้ยังไม่มาเลยนะไม่รู้ว่า
ชั่วโมงนะ
พ่อเขาเป็นไรหรือเปล่าหรือว่านั่ง หรือว่าเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าทางมันก็ไกลด้วยไง
อืม ใช่ทางไกลอยู่นะฮะ
เราก็นั่งรอ
ก็ทาง
ฮะ
เฮ้ยเหมือนน้องจะเห็นอะไรนะ
พ่อบอกว่าพี่
เหมือนน้องจะเห็นอะไรนะฮะเดี๋ยว
คน พ่อน้องมาหรือเปล่าหน้าพี่เจอปะ
เราไปดู เมื่อกี้เหมือนน้องจะเห็นอะไรนะฮะ
มิน่าเพอ
เม
ผมถามว่าใช่พ่อน้องไหมน้องบอกว่าไม่ใช่
อ้าว
น้องจำพ่อตัวเองได้นะยูเบอร์ยูเบอร์ดูดีๆก่อน ยูเบอร์ เมีย
เม
ไม่ใช่
ไม่ใช่พ่อเหรอ อ้าวแล้วใครอ่ะ
พี่ลองมาถ่ายไกลดิเจอปะผมก็มองว่า เฮ้ยไม่ใช่พ่อน้องจริงด้วยนะ ดีครับ
ไม่ใช่พ่อน้องนะ เมื่อกี้น้องบอกว่าไม่ใช่พ่อนะเมื่อกี้น้องแดงได้คุยแล้วบอกไม่ใช่พ่อ แต่ใครก็ไม่รู้ครับ
ใครวะพี่มาหาเห็ดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มาหาเห็ดเปล่า มาหาหน่อไม้เปล่า
เหรอเออ
เลื่อนล้มเลื่อนล้ม
มาหาหน่อไม้อ่ะ แต่น้องไม่รู้จักใช่ไหม น้องไม่รู้
น้องบอกว่าไม่ใช่พ่อพี่
เหรอ
แล้วเป็นคนอื่นคนไกลแน่เลย เมื่อกี้เขาลื่นล้มแน่เลยน้องหัวเราะเลย
ไม่ใช่พ่อนะแต่เดินเข้ามาแล้วดิ
เดี๋ยว
คุณแลก็ อะไรครับ สวัสดีครับผม
เมื่อกี้น้องบอกว่าไม่ใช่พ่อน้องนะฮะเมื่อกี้น้องแดงได้คุยแล้วคุยกับน้องแล้วนะว่า
ใช่ครับ เขาไม่คุยกับผมนะพี่นู่นนู่นนู่นเขาลงไปแล้ว เฮ้ยพี่ลงไปแล้ว
เออ
ผมว่ามันพิรุธว่ะ
โทรมาแล้ว
เมื่อกี้เหมือนกับว่าเขาคิดว่าเรามากันแค่คนสองคนหรือเปล่า
อืม
เขาก็เลยแบบกล้าเข้ามาแล้วทีนี้เจอแบบอยู่หลายคนเนี้ยเขาไม่กล้าเข้ามาไปนู่นละ
ไปละกลับไปละ
没有吧？
ไปละ
ผมมากับน้องต้นไม้สองคนนี้เข้ามาทำร้ายผมแน่เลย
เอออันตรายอยู่นะ
ไปดูอ่ะพี่เดินตามไปดูสักหน่อยไหม
ข้างในนี่ มา เดินเดินไปดูข้างในนะ ใคร
李露西亚，
ฮะ
李露西亚，我呢？
ไปดูอ่ะ
李。
น้องชวนไปดูอ่ะพี่
โอเค นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะว่าใครไม่รู้นะ
ใครไม่รู้นะ จ้ำๆมองๆอยู่ในกระต๊อบเนี่ย
你是想嘛？
ฮะ
你是想嘛？
ว่าชื่อช่องอะไร
没呢？
เสื้อใคร อ๋อนี่ไงพี่
นี่ฮะเราได้เจอกับเสื้อฮะ
เสื้อนี้เป็นเสื้อผมที่ผมเอามาให้น้องตอนที่น้องอยู่ที่เนี่ย
อ๋อ
แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่ามีโจรเนี่ย เอาของมาแล้วรื้อของเรา แต
โจร่ได้มาปล้นของของน้องนะฮะที่อาศัยที่พักเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปนั่งรอนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ใช่พี่ ผมจะตามไปเหรอ
这个来嘛？
เฮ้ยถอยกันถอยกัน ผมว่าไม่
เฮ้ยตัวเล็ก
ตามเข้าไปอันตรายนะ
นี่เราก็ได้เจอเสื้ออีกชิ้นหนึ่งนะฮะ
อะไรวะพี่
你帮我再来嘛？
เสื้อกางเกงอีกตัว
อ๋อนี่มันกางเกงผมนี่หว่า
อ๋อ
哟。
ผมเอามาให้น้องเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
แสดงว่า คนเมื่อกี้น่าจะได้มาหรือของบ้านพักที่น้องมันอยู่แน่เลยนะ
รื้อหมดเลยครับพี่ แล้ว ไฟชีตหายหมดทุกอย่างเต็นท์หายหมดเลย
อ๋อ ผมว่า
นู่น
来，给么？
เห็นเหมือนมีคนแวบๆอยู่นะฮะ
จะไหม
แต่พอดี
给么？
เฮ้ยพี่มันมาเต็มเลยเว้ย
ใช่เหรอ
ถอยกัน
มาเราถอยก่อนดีกว่า
你。
เฮ้ยมันมาหลายคนเลยพี่
ไป
ตรงป่า
นี่เราถอยก่อนนะฮะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะครับท่านผู้ชม
มันมาเต็มเลยพี่
ผมว่าผมจะ รีบ วิ่งกลับก่อนนะฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นมาคนเดียวแล้วทีเนี้ยลงไปตามที่มาเต็มเลย
วิ่งกลับกันก่อนนะฮะเหมือนคนมีคนไล่ตามมานะ
ระวังพี่ระวังระวังระวัง น้ำเยอะ
เหมือนมีคนไล่ตามมานะเมื่อกี้นะหลายคนด้วยใช่ปะ
มาเต็มเลยเมื่อกี้ข้างในป่าพี่
คาดว่าน่าจะเป็นคนที่มาเอาของที่น้องอาศัยไปนะ
ถอยกันถอยกันกลับก่อนกลับก่อน ผมว่าไม่ปลอดภัยว่ะ
ไปละ
ระวังพี่ระวัง เต็มเลย มาไหมพี่ตามมาไหม
ชูคุโระ ชูคีเลย
ชูเคถือมีด
อ๋อถือมีดมาด้วยเหรอ
แล้วไม่ได้มาแค่คนเดียวพี่มา 2-3 คนอ่ะ
ก็ เราเป่ามา
ไปเรากลับก่อนดีกว่า แล้วน้องจะเจอพ่อน้องไหมไม่น่าจะเจอแล้วนะ
ค่อยพามาวันหลังดีกว่า
เออ
อีกอย่างผมไม่รู้ว่าจริงๆพ่อเขานัดผมไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยผมว่า
นี่ผมจะพาน้องมันกลับก่อนนะฮะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับน้องก็น้องแดงนะฮะแล้วก็รวมทั้งตัวผมด้วยนะ เราต้อง กลับก่อนฮะ
ตอนนี้เราออกมาถึงทางออกแล้วนะครับ
เราจะวิ่งขึ้น
อีกสักพักก็ถึงรถแล้วพี่นั่นไงถึงแล้ว
ออกนะฮะ นี่ฮะใกล้ถึงรถแล้วนะฮะ
มากันตั้ง3 คนตอนแรกมาคนเดียวนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเห็นแปลกๆตั้งแต่แรกแล้ว
ตอนนี้ก็ออกมาถึงถนนแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา
ครับผม
จะออกไปส่งน้องกันนะ
ใช่พี่เดี๋ยวต้องกลับไปส่งที่บ้านแล้ว
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวว่าคลิปหน้าค่อยพาน้องมาหาพ่ออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้เราหนีเอาตัวรอดกันก่อนเพราะว่าเจอเมื่อกี้แล้วพี่
ใช่
ผมว่าไม่ปลอดภัยว่ะ
ดูท่าไม่ดี ดูท่าจะไม่ดีครับเดี๋ยวจะให้มาส่งน้องมันคน
เห็นน้องบอกว่าเมื่อกี้ถือแล้วถือมีดมา
ถือมีดมาด้วย ถือมีดมาหลายคนด้วย
ตอนแรกผมเห็นอยู่แค่คนเดียววิ่งเข้าไปในป่าแล้วทีเนี้ยโผล่มาได้ไงมา3 คน ตกใจผมเลยพาพี่วิ่งก่อนไงแล้วประเด็นน้องบอกว่าถือมีดมาด้วยดิ
ใช่ เราก็ไม่รู้จักด้วยว่าใครเนี่ย
ผมว่าคนที่ขโมยของผมนี่แหละ
นะ
เห็นของเนี่ยพวกกางเกงเนี่ยทิ้งของผมหมดเลยอะ
งั้นคลิปนี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะฮะเพื่อเดี๋ยวจะไปส่งน้องมันก่อนนะ
ครับผม ครับผม
คลิปนี้เราก็ ขอลาไปก่อนครับฝากช่องไว้ด้วยนะฮะผมหนุ่ม 7K นะฮะแล้วก็ช่อง
เลยเดินเข้าป่าครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ